สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนูหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือนะครับ เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานเล่นก็ได้ทานกับข้าวก็ได้นะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบของเราก็ไม่เยอะนะครับ ก็มีแค่ 4 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นหมูสามชั้น หมูสามชั้นก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นกระเทียมนะครับ กระเทียมก็สับมาแล้ว หอมครับ หอมซอย แล้วก็พริกสับนะครับ หรือว่าพริกซอยนั่นเองครับ และในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาปรุงรสชาติของตัวหมูกันนะครับ เราจะปรุงรสชาติแค่ซีอิ๊วขาวนะครับ 1 ช้อน จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราคลุกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ 10 นาทีครับ พักหมูไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะเทน้ำมันนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเจียวกระเทียมกันก่อนนะครับ กระเทียมที่เราสับไว้เราจะเจียวแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ นำกระเทียมลงไปได้เลย ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เราจะเอาไว้ผัดตอนคั่วหมูครับผม นำกระเทียมลงไปแล้วก็เจียวให้เหลืองหอมเลยนะครับ เมื่อกระเทียมเราได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มคั่วหมูสามชั้นกันต่อเลย น้ำมันในกระเทียมที่เราทอดนะครับ ก็ใส่ลงไปนิดนึง จากนั้นเราก็คั่วนะครับ คั่วจนน้ำมันในหมูออกมาแล้วครับ ในขั้นตอนนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าอยากได้หมูประมาณไหน ความสุกประมาณไหนนะครับ ใครอยากได้หมูสุกแต่ว่าไม่ต้องคายน้ำมันออกมาเยอะ มีความไขมันฉ่ำๆอยู่ก็ได้นะครับ ส่วนใครอยากได้กรอบเลยก็จะใช้เวลา คั่วนานสักนิดนึงนะครับ สำหรับในส่วนของแอดมินก็จะทำแค่พอดีนะครับ ก็ แค่พอเหลืองขึ้นมาแล้วก็พอครับผม ในการทอดหมูสามชั้นนะครับแอดมินก็จะใช้ฝาหม้อนะครับกันน้ำมันกระเด็นด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าโดนแขนมันจะพองได้นะครับ เมื่อหมูเราได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะตักน้ำมันออกนะครับ ที่มันเป็นส่วนเกินออกให้หมดเลยนะครับ ตักหมดแล้วเราก็ตามด้วยกระเทียมที่เราแบ่งไว้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ผัดคลุกเคล้ากับหมูจนเหลืองหอมเลยนะครับ ผัดได้ที่แล้วนะครับ เหลืองหอมแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาปรุงรสชาติกัน เริ่มด้วยซอสหอยนะครับ น้ำตาลครับสักเล็กน้อยครับ แล้วก็เกลือครับสักปลายช้อนนะครับผม จากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยพริกครับ พริกที่เราซอยไว้ก็จะผัดจนพริกมีกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อมีกลิ่นหอมแล้วกลิ่นของพริกก็จะไปคลุกเคล้ากับที่หมูนะครับ ก็จะทำให้ตัวหมูมีกลิ่นพริกที่หอมแล้วก็อร่อยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ตามด้วยหอมซอยครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ปิดแก๊สแล้วก็คลุกเคล้าอีกสักนิดนึงนะครับ ให้ตัวหอมเขาสุกแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปจัดเสิร์ฟลงจานกัน จานเสิร์ฟเราก็พร้อมแล้วนะครับ แล้วก็จะเสิร์ฟลงจาน จัดให้สวยงามนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะนำกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะครับ มาโรยหน้าตกแต่งให้สวยงาม แล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะครับ อีกสักเล็กน้อยเพื่อความสวยงามนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับเมนูสามชั้นคั่วพริกเกลือนะครับ ง่ายมากๆนะครับ จะเป็นอาหารหรือจะเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองทำตามกันดูได้นะครับ ไม่ยากเลย หากเพื่อนๆยังไม่เคยทำเมนูนี้ก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ อร่อยมากๆนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ